สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นการพยากรณ์ด้วยศาสตร์ไพ่ยิปซีพลังจิตชาวราศีกุมนะคะระหว่างวันที่หนึ่งจนถึงเจ็ดกรกฎาคมนี้นะคะในส่วนของศาสตร์ไพ่ยิปซีนะคะจะเป็นการพยากรณ์พลังงานนะคะความหมายหน้าไพ่นะคะและจิตสัมผัสนะคะตามประสบการณ์ของอาจารย์นะคะฉะนั้นพลังงานก็จะมีทั้งด้านลบด้านบวกให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะจุดสำคัญเลยค่ะการพยากรณ์เป็นเพียงแค่เกณฑ์สถิติเท่านั้นนะคะไม่ได้หมายถึงหรือเจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะนะคะหากพลังงานลบพลังงานไม่ดีให้เพื่อนๆข้ามผ่านหรือทิ้งไปได้เลยค่ะรับเฉพาะพลังงานดีๆเท่านั้นและที่สำคัญเลยค่ะทุกคลิปของอาจารย์จะมีการแบ่งปันหรือนะคะเสริมดวงด้วยนะคะเรื่องของจิตวิญญาณค่ะเพราะหมอดูประจำตัวของทุกท่านเลยนะคะแม่นยำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือจิตวิญญาณของทุกท่านหรือชาวพุทธเรียกว่าจิตแท้ๆของทุกท่านเราทุกคนมีจิตแท้ๆแต่เราทุกคนไม่เคยเข้าไปดูไปมองจิตแท้ๆของเราเราจึงเจอแต่นะคะสิ่งที่อยู่ภายนอกค่ะเพราะจิตเราออกภายนอกเสมอคือไปมองไปเสพไปต้องการสิ่งนู้นสิ่งนี้อยู่ตลอดเวลาและสิ่งที่เราจะประสบความสำเร็จหรือสิ่งที่เราต้องการมันจะต้องเริ่มจากจิตภายในของเราก่อนและนี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้นะคะแต่ละคนค่ะมีชีวิตที่แตกต่างกันก็คือจิตภายในที่สงบไม่เหมือนกันเขาเรียกว่าบารมีนะคะฉะนั้นทุกคนสามารถสร้างบารมีได้ค่ะเราเกิดมาเป็นมนุษย์ถือว่าโชคดีสำหรับตำราที่อาจารย์เอามาพยากรณ์ศาสตร์ตัวเลขก็ดีไพ่ยิปซีเป็นเพียงแค่เกณฑ์สถิติเพราะมนุษย์ส่วนใหญ่จะไม่เคยรู้เลยว่าสิ่งที่เป็นต้นเหตุปัจจัยที่ทำให้ชีวิตเราแตกต่างหรือดวงชะตาเราเจอปัญหาชีวิตคือจิตแท้ๆหรือจิตภายในของเราทุกคนค่ะฉะนั้นสำหรับไพ่จะเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะแนวทางเท่านั้นนะคะเพื่อไม่ให้เราประประประมาทในชีวิตค่ะนะคะมาดูค่ะชาวราศีกุมนะคะพลังงานไม่ดีเพื่อนๆสามารถข้ามไปนะคะหรือทิ้งไปได้เลยให้คุณจำไว้เลยค่ะหมอดูที่แม่นยำคือจิตของคุณไม่ว่าคุณจะไปเสพหมอดูท่านใดก็แล้วแต่นะคะโดยเฉพาะหากหมอดูพยากรณ์ด้านลบๆให้คุณนะคะจำไว้เลยค่ะตัวคุณเองเนรมิตชีวิตได้หากคุณพัฒนาจิตวิญญาณยกจิตยกใจให้สงบค่ะความสงบเนี่ยแหละนะคะจะนำพาชีวิตคุณนะคะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นค่ะมาดูค่ะนะคะอ่าไพ่ใบที่หนึ่งค่ะไพ่ใบที่สองค่ะไพ่ใบที่สามค่ะ ไพ่ใบที่สี่ค่ะ ไพ่ใบที่ห้าค่ะ ไพ่ใบที่หกค่ะ ไพ่ใบที่เจ็ดค่ะ การพยากรณ์ครั้งนี้นะคะ อาจารย์จะดูเพียงเจ็ดใบนะคะ อ่า สถานการณ์การเงินก็จะดูนะคะ อยู่ในเจ็ดใบไปเลยนะคะ เพราะมันจะมีเรื่องของการเงินอยู่แล้วนะคะ อาจารย์จะไม่ดูถึงสองช่วงนะคะ อ่า เพื่อไม่ให้ในแต่ละคลิปนานเกินไป และก็มีดูทุกเดือนเดือนละสองครั้งนะคะ ก็จะดูไพ่เจ็ดใบนะคะ แต่ถ้าเป็นการดูตลอดทั้งเดือนจะดูไพ่สิบใบจะต่างกันมากนะคะ แต่เนื่องจากดูสองครั้งจึงดูไพ่ด้วยหลักสถานการณ์ก่อนนะคะ ระยะสั้นๆนะคะ เจ็ดใบนะคะ มาดูไพ่ใบแรกก่อน ไพ่ตำแหน่งความคิดความรู้สึกหรือสถานการณ์ตอนเนี้ยที่คุณกำลังเจออยู่ แล้วกำลังนะคิดอยู่รู้สึกอยู่นะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่นะคะ เป็นไพ่นะคะ อ่า เป็นไพ่ที่วนเวียนคิดนะคะ ในเรื่องของเก่าๆที่ผ่านมาแล้วนะคะ มักจะคิดวนเวียนเรื่องเก่าๆที่ผ่านมาแล้วนะคะ กังวลสิ่งนู้นสิ่งนี้ เพราะไพ่ใบนี้จะหมายถึงเรื่องเดิมเก่าๆจะวนกลับเข้ามาหาคุณนะคะ ฉะนั้นค่ะช่วงนี้ความคิดความรู้สึกของคุณมักจะวนเวียนอยู่ในเรื่องราวเก่าๆ ในเรื่องของการเงินความรักค่ะนะคะ วนเวียนนะคะ บางทีก็ห่วงสิ่งนู้นสิ่งนี้ บางทีก็คิดในเรื่องของการใช้จ่ายการดูแลการอุปถัมภ์ผู้คนค่ะ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่เรื่องการอุปถัมภ์การค้ำจุนผู้คนนะคะ และไพ่ใบนี้ยังหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนด้วยค่ะนะคะ และไพ่ใบนี้สื่อสารถึงนะคะ ข่าวดีคุณจะได้รับข่าวดีสองเรื่องค่ะ การอุปถัมภ์ค้ำจุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ สองนะคะ ข่าวดีเนื่องจากมีหมายเลขหกอยู่ในไพ่จะเกี่ยวข้องกับการเงินความรักความสัมพันธ์ ฉะนั้นสำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้วอาจจะได้เจอเพื่อนเก่าคนรักเก่านะคะ หรือหวนนะหวนนะคะ คำนึงนึกถึงคนรักในอดีตค่ะ โดยเฉพาะคนที่โสดนะคะนะคะ สำหรับใครที่มีความรักความสัมพันธ์อยู่แล้วต้องระมัดระวังเป็นพิเศษถ้าอดีตคนรักเข้ามาคุยกับคุณต้องระวังเพราะอาจจะอ่าทำให้ความสัมพันธ์ในปัจจุบันคุณมีปัญหาได้นะคะ ฉะนั้นในไพ่ใบนี้บ่งบอกหวนคืนนะคะ หรือคิดถึงหรือมีเรื่องราวในอดีตเข้ามาหาในช่วงนี้นะคะ ส่วนไพ่ใบนี้หมายเลขหกช่วงนี้ค่ะ จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ ความรักเข้ามาด้วยมีเสน่ห์ด้วยผู้หลักผู้ใหญ่นะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักจะคนสูงวัยนะคะ อ่า มีเกณฑ์จะเจอนะคะ คนสูงวัยคนอายุมากกว่าคุณค่ะ ได้ให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนรวมถึงความรักด้วยนะคะ ค่ะ นี่ก็คือในเรื่องของไพ่สถานการณ์ความคิดความรู้สึกนะคะ เพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการคิดถึงคำนึงในเรื่องอดีตที่ผ่านมา มาดูในเรื่องของของสถานการณ์การเงินค่ะ สถานการณ์การเงินช่วงนี้เป็นไพ่ The King นั่งบนบัลลังก์ นั่นหมายความว่าเดือนนี้การเงินของคุณค่ะ ผ่านไปได้ด้วยดี เพราะอะไร สติปัญญาของคุณเนี่ยแหละนำพานะคะ เพราะ The King ต้องฉลาดอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นชาวราศีกุมภ์นะคะ รอบคอบอย่าใจร้อน ตรวจทานดีๆค่ะนะคะ อย่าเร่งรีบในเรื่องการตัดสินใจใดๆทั้งสิ้น โดยเฉพาะหากใครมาชวนทำให้รวย ใครมาชวนให้ลงทุนอะไรที่เราไม่มีความรู้หรือชวนเราทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ อย่าเพิ่งเร่งรีบ อย่าเพิ่งเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หาข้อมูลหาความรู้ต่างๆ หรือปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนนะคะ เพราะเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะมีโชคมีลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่มีเงินเข้ามาค่ะ มีรายได้เข้ามานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ค้ำจุนหรือนะคะอ่ะคุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนอายุมากกว่าคุณแล้วให้โอกาสดีๆ หาให้ช่องทางใหม่ๆให้คุณมีรายได้มากขึ้น ฉะนั้นเดือนนี้จะเป็นเดือนที่การเงินหลั่งไหลเข้ามาสุขสบาย เพราะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนเรื่องของการเงินค่ะนะคะอ่าใครทำลูกจ้างใครทำอาชีพนะคะ พนักงานนะคะ ข้าราชการมีเกณฑ์รายได้มากขึ้นจากตำแหน่งงานของคุณเก็บ เบิกหรือผู้หลักผู้ใหญ่ค้ำจุนอุปถัมภ์อาจจะได้เงินมากขึ้นนะคะ รวมถึงใครเป็นนักธุรกิจช่วงนี้สติปัญญาคุณนำพาให้คุณเห็นช่องทางใหม่ๆในการสร้างรายได้ให้กับธุรกิจของคุณค่ะ ฉะนั้นก็มีเกณฑ์ที่คุณจะมีรายได้หลั่งหลั่งไหลเข้ามา ส่วนใครที่เป็นนักลงทุนฉะนั้นรอบคอบอย่าใจร้อนเพราะคุณจะทำกำไรได้ในเดือนนี้อาจจะเป็นโอกาสที่คุณจะคว้าโอกาสดีๆนะคะ ได้ลาภทางการเงินด้วยสติปัญญานะคะ เพราะมันเป็นไพ่คน ฉะนั้นหมายความว่าเงินจะมาจากคนมาจากตัวคุณมาจากผู้คนที่เกี่ยวข้องกับคุณค่ะนะคะ มาดูต่อมาในเรื่องของมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมเป็นตาชั่งเป็นไพ่กฎหมายเป็นไพ่ตาชั่ง ฉะนั้นค่ะอะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้คนนะคะอ่าวันนี้หากคุณกำลังทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับผู้คนเจรจาต่อรองเอกสารใดๆตรวจทานเอกสารดีๆค่ะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่าเร่งรีบอย่าใจร้อนนะคะเขาเรียกว่าอ่านเกมนะคะธุรกิจคุณอ่านเกมอ่านใจคนให้ออกเขาเรียกว่าฉลาดทางอารมณ์อย่าเร่งรีบตรวจทานดีๆเอกสารสัญญาเจรจานิ่ง นิ่งและฟังไว้แล้วคุณก็จะเห็นนะคะวิธีที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จค่ะยิ่งนะคะอ่าเขาเรียกว่าฉลาดทางอารมณ์มากการเจรจาของคุณก็จะประสบความสำเร็จค่ะเพราะเป็นไพ่ตาชั่งต้องมีเหตุมีผลนั่นเองนะคะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมโดยรวมค่ะที่คุณเผชิญอยู่นะคะจะสามารถที่จะผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้ค่ะนะคะไม่ว่าจะนะคะคุณเผชิญเรื่องอะไรก็แล้วแต่จะผ่านไปได้ด้วยดีด้วยสติปัญญาของคุณความรอบคอบอย่าใจร้อนมีเหตุมีผลแค่นั้นเองแล้วก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะมาดูในส่วนต่อมาในเรื่องของคนในครอบครัวบ้างเป็นไพ่สุขสบายอุปถัมภ์ไพ่สาม หมายเลขสามนะคะอ่ะช่วงนี้ครอบครัวญาติพี่น้องเป็นยังไงถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ก็สุขสบายต้องดูเรื่องอาหารการกินของท่านเป็นพิเศษหน่อย อย่าให้ท่านกินแบบนะคะจนเยอะเกินไปเพราะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของลำไส้กระเพาะได้นั่นเองนะคะสำหรับนะคะโดยรวมก็ยังถือว่าแข็งแรงดีอยู่นะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะภาพรวมในเรื่องของครอบครัวช่วงนี้มีความรักความสัมพันธ์กันที่ดีช่วยเหลือเกื้อหนุนอุปถัมภ์ค้ำจุนกันดีค่ะสุขสบายมีเกณฑ์ที่คุณทั้งครอบครัวอาจจะมีการเดินทางหรือไปทำกิจกรรมที่มันเป็นสิ่งดีๆร่วมกันนะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในครอบครัวค่ะไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงตำแหน่งอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยด้วยนะคะช่วงนี้ที่อยู่อาศัยบ้านนะคะเย็นร่มเย็นเป็นสุขมากเลยค่ะฉะนั้นก็อย่า ลืมหมั่นสวดมนต์หมั่นทำสมาธิค่ะ เพื่อให้เปิดรับพลังงานดีๆเข้ามาสู่บ้านของคุณนะคะ เพื่อให้มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นในบ้านนะคะ ฉะนั้นไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความรักที่ดีในครอบครัว มีข่าวดีในครอบครัวจะมีนะคะ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่อุดมสมบูรณ์ ฉะนั้นมีเกณฑ์จะมีข่าวดีในครอบครัวนะคะ ที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะ มีข่าวดีอ่านะคะ ในเรื่องของความสำเร็จอาจจะเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของงานธุรกิจนะคะ เพราะมีนะคะตะคาตะ อ่าตะคาอยู่ด้วยนะคะอ่าถ้าเรียกชื่อผิดต้องขออภัยนะคะ นั่นหมายถึงนะคะอ่าการเข้ามาช่วยเหลือค้ำจุนนั่นเองนะคะ มาดูต่อมานะคะตำแหน่งต่อมาตำแหน่งนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบนี้พูดถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ช่วงนี้ใครโสดอยู่นะคะ ก็มีเกณฑ์จะเจอคนที่ถูกใจเข้ามานะคะ จะมีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจเข้ามา แต่เป็นจังหวะค่อยๆเรียนรู้นะคะ ค่อยๆเรียนรู้ค่อย ขออภัยค่ะ ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ค่ะนะคะอ่าโดยความรักครั้งนี้ค่ะจะเจอคนที่บุคลิกดีหน้าตาดีมีงานทำดีค่ะมีความรับผิดชอบดีค่ะนะคะจะเป็นความรักค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์มีความก้าวหน้าที่ดีค่ะสำหรับคนที่อ่ามีแฟนอยู่แล้วแต่งงานอยู่แล้วช่วงนี้เป็นยังไงความรักโดยรวมก็ถือว่ารักกันเข้าใจกันดีมีบ้างที่เล็กๆน้อยๆที่เข้าใจกันนะคะที่มีเล็กๆน้อยๆที่เข้าใจกันผิด ผิดพลาดหรือขัดแย้งเล็กๆน้อยๆแต่โดยรวมก็เห็นอกเห็นใจกันและก็เข้าใจกันดีนะคะสิ่งหนึ่งนะคะของไพ่ใบนี้มีหมายเลขเจ็ดอยู่ก็ต้องระวังการคิดมากการวิตกกังวลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือแฟนเรานะคะเขาทำอะไรให้เราคิดมากนะคะบางทีเราก็คิดมากจนเกินไปตรงนี้ก็ระวังการคิดมากจนเกินไปนะคะข้อแนะนำนะคะก็คือพยายามคิดบวกถ้าคนที่เป็นคนที่เรารักนะคะเป็นคนที่เราคิดแล้วว่าเนี่ยนะคะเป็นคนในครอบครัวเราตัดสินใจแต่งงานกันไปแล้วหรืออยู่ระหว่างคบกันนะคะเป็นแฟนนะคะการคิดบวกนึกถึงวันวานที่คุณทั้งคู่คบกันมันก็เป็นสิ่งดีที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความก้าวหน้าและรักกันมากขึ้นค่ะการคิดบวกก็จะช่วยให้ความสัมพันธ์ค่ะเป็นในทิศทางที่ดีนั่นเองนะคะนี่ก็คือในเรื่องของความรักนะคะและไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเดินทางด้วยข่าวดีนะคะในเรื่องของคู่ครองการใช้ชีวิตคู่จะได้รับอสังหาริมทรัพย์ขออภัยได้รับรถยนต์นะคะหรือมีการเดินทางในครอบครัวเกิดขึ้นหรือคู่ของคุณพากันท่องเที่ยวการเดินทางด้วยกันนะคะทำกิจกรรมร่วมกันนะคะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งการเดินทางไพ่แห่งยานพาหนะนะคะฉะนั้นก็มีเกณฑ์นะคะที่จะเดินทางกับ นะคะคุณนะคะเดินทางด้วยกันในเร็วๆนี้เกิดขึ้นนะคะอ่ะมาดูต่อมาค่ะไพ่ใบนี้เป็นไพ่เรื่องของการงานช่วงนี้ก็มีหลากหลายเรื่อง ราวในเรื่องของการงานที่ทำให้คุณต้องคิดวิตกกังวลบางครั้งก็อาจจะทำให้คุณนอนไม่หลับนะเพราะกังวลในเรื่องของการงานนั่นเองฉะนั้นค่ะหากก่อนนอนคุณนอนไม่หลับลองสวดมนต์ลองทำสมาธิดูค่ะนะคะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องของการงานนะคะมันเป็นเรื่องที่ทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะเกี่ยวข้องกับสิ่งหลายๆสิ่งค่ะนะคะการที่นะคะการกังวลค่ะมันก็ยิ่งจะทำให้เราค่ะนะคะอ่าผลงานหรืองานที่ทำออกมานะคะไม่ค่อยดียิ่งคิดมากวิตกกังวลมันก็ยิ่งส่งผลด้านไม่ดีให้กับตัวของเรานะคะฉะนั้นค่ะนะคะการงานนะคะมันเป็นเรื่องของการคิดที่วิตกกังวลมากจนเกินไปนะคะข้อแนะนำของอาจารย์นะคะก็คือการทำให้ผ่อนคลายให้จิตผ่อนคลายค่ะวิธีทำให้จิตผ่อนคลายนะคะหลั่งไหลสารความสุขตามวิทยาศาสตร์เลยก็คือการทำสมาธิการสวดมนต์นะคะการออกกำลังกายเหล่านี้ค่ะจะช่วยหรือฟังคลื่นพลังงานคลื่นความถี่ฟังเสียงสวดมนต์ก็ได้ค่ะคลื่นความถี่นะคะอ่าคลื่นอัลฟาคลื่น เดลต้าได้หมดเลยแกมมาได้หมดเลยจะช่วยเรื่องของระบบประสาทนะคะเมื่อเราผ่อนคลายเราก็จะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ค่ะผลงานก็จะออกมาดีสิ่งที่เรามีปัญหาเราก็จะคลี่คลายหรือแก้ปัญหาได้นะคะนี่มีมีผลวิจัยเยอะแยะเลยเรื่องคลื่นของสมองค่ะเวลาเราเจอสถาสถานการณ์ไม่ดีหรือเจอปัญหาชีวิตเนี่ยคลื่นสมองเนี่ยยิ่งคลื่นสมอง ที่มันเป็นลบๆไม่ดีต่างๆค่ะมันก็ส่งผลด้านไม่ดีต่อชีวิตแต่เมื่อคลื่นสมองมันสงบค่ะการแก้ปัญหาชีวิตมันก็จะง่ายขึ้นและก็ดีขึ้นนั่นเองนะคะสรุปแล้วในเดือนนี้ค่ะนะคะแม้จะเป็นไพ่เรื่องของการงานวิตกกังวลนะคะแต่โดยรวมนะคะ เรื่องอะไรที่คุณวิตกกังวลมากจนเกินไปบางครั้งมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นตามที่คุณวิตกกังวลนะคะเพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงนะคะงานเงินความรักโดยรวมค่ะนะคะจะผ่านไปได้ด้วยดีเงินก็มีเข้ามางานคุณก็จะแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆได้นะคะแล้วงานที่คุณกังวลอะไรก็แล้วแต่เงินค่าใช้จ่ายนะคะอ่าในองค์กรบริษัทธุรกิจหรือรวมถึงนะคะอ่ารายได้ที่เกิดขึ้นจากการทำงานของคุณนะคะคุณจะมีรายได้เกิดขึ้นค่ะด้วยสติปัญญาของคุณเนี่ยความรอบคอบของคุณอย่าไปกังวลนะคะเพราะยิ่งเราเครียดวิตกเราจะมืดแปดด้านเราจะไม่เห็นช่องทางหรือไม่เห็นโอกาสที่จะทำให้เรามีรายได้เข้ามาค่ะฉะนั้นต้องทำให้จิตผ่อนคลายนะคะอิ่มเอิบเบิกบานค่ะนะคะสิ่งที่จะทำได้นะคะตามที่คุณเลือกได้เลยคือทำบุญทำทานไปวัดไปวาทำไมล่ะเพื่อให้จิตเรามันรู้สึกดีเพราะคนไทยเราเชื่อเชื่อแล้วเรารู้สึกจิตใจเบิกบานผ่องใสค่ะฉะนั้นค่ะทำบุญทำทานถ้าเราไม่อยากทำบุญทำทานสวดมนต์อยู่ที่บ้านทำสมาธิที่บ้านออกกำลังกายนะคะอ่าทำกิจกรรมอะไรที่เรารู้สึกดีมันก็จะช่วยให้ ระบบอารมณ์ความรู้สึกเรามันเบิกบานค่ะ และสิ่งเหล่านี้นะคะ มันเป็นเพียงแค่ชั่วคราว แต่ถ้าเราทำสมาธิค่ะ เราหมั่นฝึกสติหมั่นฝึกสมาธิสม่ำเสมอนะคะ จิตมันจะผ่องใส จิตมันจะสงบแบบถาวรค่ะ ออโต้ค่ะ แต่ต้องอาศัยการฝึกบ่อยๆค่ะ นี่ก็คือในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ การเสริมดวงชะตาที่ไม่เสียเงินเลย คือหมั่นฝึกสติหมั่นฝึกสมาธิค่ะ เพื่อเปิดรับโชค เปิดรับสิ่งดีๆให้กับชีวิต และการฝึกสติสมาธิตรงนี้เนี่ยแหละ จะทำให้ชะตาชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไป หากวันนี้เราเจอปัญหาชีวิตเยอะแยะมากมาย การเงินการงานความรัก ปัญหาแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ อยู่ที่จิตของเราค่ะ ไปโฟกัสไปยึดมั่นถือมั่นเรื่องไหน เรื่องนั้นก็จะเป็นประเด็นหรือเป็นปัญหาใหญ่กว่าเรื่องอื่นนะคะ และเราจะปล่อยการยึดมั่นถือมั่นได้ มันก็ต้องอาศัยการสติฝึกสมาธิ เพราะสติและสมาธิค่ะ เมื่อเราฝึกมันจะสลัดการยึดมันก็แค่ปล่อยนะคะ และการปล่อยตรงนี้เนี่ยแหละมันจะทำให้เราค่ะนะคะ สภาวะหรือปัญหาที่เราเจอมันจะคลี่คลายไปเองนะคะ สำหรับการพยากรณ์ในวันนี้เป็นเพียงเกณฑ์นะคะ เป็นเพียงเกณฑ์เท่านั้นนะคะ ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเกิดกับเพื่อนๆทุกท่าน ฉะนั้นให้เพื่อนๆมีสติไม่ประมาทกับชีวิตแล้วให้จำสิ่งที่อาจารย์บอกไว้เลยค่ะ สิ่งที่เป็นหมอดูประจำตัวของทุกท่านมีวิทยาศาสตร์การันตีรับรองแล้วคือกระแสจิตภายในของทุกท่านนะคะ มันเริ่มตั้งแต่ความคิดเลยและอารมณ์ค่ะ ทั้งสองอย่างเนี่ยมันขับเคลื่อนกายเราค่ะ และกายมันก็ส่งผลต่อผลลัพธ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตที่เราเรียกว่ากรรม กรรมมันจึงเริ่มจากจิตที่คิดก่อนแล้วอารมณ์ตามมา แล้วก็ลงมือกระทำนะคะ ลงมือกระทำกระบวนการเหล่านี้เรียกกรรมหมดเลยนะคะ ให้เราเข้าใจว่ากรรมคือการกระทำเริ่มตั้งแต่จิตอารมณ์แล้วก็ลงมือแล้วก็ผลลัพธ์รวมทั้งหมดเนี้ยคือกรรมที่เกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นเราอยากให้กรรมดีๆเกิดขึ้น สิ่งไหนที่เราอยากให้มันเกิดขึ้น เราก็ต้องเริ่มตั้งแต่จิตเราก่อนคือความคิดเราอารมณ์เราควบคุมทั้งสองอย่างนี้ให้ได้ชีวิตเราก็เปลี่ยน และการจะควบคุมได้เราก็ต้องฝึก ฝึกแล้วนะคะ เข้าไปดูจิตดูใจเราค่ะ ให้เห็นให้รู้ค่ะ และชาวพุทธเราก็สอนอยู่ด้วย ทุกศาสนาก็สอนเรื่องจิตเพียงแต่อาจจะมีอุบายวิธีการสอน หรือชื่อสมมุติที่แตกต่างกันค่ะ ก็อยู่ที่เราค่ะนะคะ ชีวิตที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ตัวเราเลย แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนหมอดูนี่แหละนะคะ หมอดูมาจากตำรามาจากสถิติ เพราะมนุษย์ส่วนใหญ่ไม่นะคะ ไม่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ไม่อยากเรียนรู้ ไม่อยากฝึกนะคะ และก็ไม่เชื่อนั่นเองนะคะ อ่ะ มันเป็นเรื่องปกตินะคะ อาจารย์ก็เลยปิดท้ายนะคะ มันเป็นสถิติของหมอดูอาชีพนักพยากรณ์นะคะ ตำราพยากรณ์มันเป็นสถิติที่เก็บ เอาไว้นะคะว่าส่วนใหญ่ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะคะ ก็เพราะส่วนใหญ่จิตเราไม่สงบค่ะนะคะจิตเราไม่สงบค่ะนะคะและจิตเราไม่สงบเราก็นะคะก็ต้องนะคะเจอเผชิญสิ่งต่างๆเกิดขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้จึงมุ่งเน้นนะคะอาจารย์พยากรณ์มักจะนำเรื่องจิตวิญญาณก็มุ่งเน้นว่านะคะผู้ที่มาฟังนะคะแล้วนะคะอ่าจุดที่มันเป็นประโยชน์นำไปปรับไปใช้จุดที่ไม่ดีเราก็ข้ามผ่านไปได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะพยากรณ์และแบ่งปันเรื่องจิตวิญญาณเพียงเท่านี้ก่อนนะคะถ้าวันนี้พยากรณ์และพูดเรื่องจิตวิญญาณกระทบจิตใจของท่านใดไม่ นะคะไม่มีความสุขรู้สึกไม่ดีต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ